5 มาตรการสำคัญนะคะที่จะอยู่คอนโดยังไงให้รอดในช่วงที่โควิดระบาดค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนจิ๊บจากเพจอสังหาเรื่องจิ๊บๆค่ะ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะเป็นวันที่ 19 มีนาคมนะคะ 2563 นะคะเป็นช่วงที่มีวิกฤตนะคะโรคระบาดไปทั่วโลกทุกคนคงรู้กันดีอยู่แล้วว่าในประเทศไทยเองตอนนี้กำลังแพร่เชื้อนะคะกันในอัตราที่เพิ่มขึ้นในทุกๆวันนะคะอย่างตอนนี้ค่ะวันที่ 19 มีนาคมเองเนี่ยยอด confirm ผู้ติดเชื้อจากทั่วโลกเนี่ยกว่า 200,000 รายนะคะและมียอดผู้เสียชีวิตกว่า 8,000 รายนะคะโดยเฉพาะในเมืองไทยตอนนี้เนี่ยการระบาดของโรค covid19 ก็กำลังระบาดไปในทุกๆพื้นที่นะคะมี confirm ผู้ติดเชื้อแล้วถึง 212 รายในวันที่ 19 มีนาคมค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยในเมื่อโรคระบาดเนี่ยเราห้ามไม่ได้ถูกต้องไหมคะหน้าที่ของเราคือการป้องกันค่ะป้องกันยังไงให้เราปลอดภัยนะคะโดยเฉพาะชีวิตในเมืองเนี่ยที่มีผู้คนที่แออัดนะคะตอนนี้หลายๆบริษัทเองบริษัทเอกชนในหลายๆที่นะคะก็สั่งให้พนักงานเนี่ยทำงานจากที่บ้านหรือ work from home กันแล้วเพื่อเป็นการลดอัตราการแพร่เชื้อจากคนไปสู่คนนะคะซึ่งตรงนี้จิ๊บเห็นด้วยมากๆเลยว่าในช่วงนี้เราควรจะหยุดในการที่จะไปเจอกันนะคะหยุดการเลี้ยงสังสรรค์ปาร์ตี้นะคะหยุดการที่จะมีการชุมนุมกันในที่คนแออัดหรือคนเยอะๆเพื่อเลี่ยงต่อการติดเชื้อกันได้นะคะ ทีนี้เนี่ยแต่ในเมื่อเราสามารถ work from home ได้แล้วก็จริงนะคะหรือเราสามารถเลื่อนจัดงานสัมมนาจัดงานชุมนุมต่างๆหรือการ ยกเลิกการไปโรงเรียนนะคะในช่วงเวลานี้แต่สิ่งหนึ่งที่จิ๊บมองว่าก็เป็นสิ่งที่คนหลายๆคนกำลังกังวลก็คือในเรื่องของที่อยู่อาศัยค่ะว่าการอยู่อาศัยรวมกันในที่ชุมชนหรือคนเยอะๆอย่างเช่นคอนโดมิเนียมเนี่ยจะมีวิธีการป้องกันอย่างไรบ้างเพื่อไม่ให้มีการแพร่เชื้อนะคะจากหลายๆคนไปสู่คนในคอนโดนะคะ ก็ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าจิ๊บก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่อาศัยอยู่ในคอนโดมิเนียมแล้วก็อยู่กันหลายพันคนนะคะมีทั้งคนไทยมีทั้งต่างชาติมีทั้งนักเรียนนักศึกษา รวมถึงคนที่เป็นวัยทำงานนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่จิ๊บมองว่ามันจะทำให้การอยู่รวมกัน ในคอนโดได้ปลอดภัยก็คือการออกมาตรการต่างๆมานอกจากในประเทศแล้วจะมีรัฐบาลที่ออกนโยบายต่างๆบริษัทออกนโยบายต่างๆแล้วสิ่งสำคัญไม่แพ้กันก็คือนิติบุคคลค่ะ ตอนนี้จิ๊บอยู่ในคอนโดเองก็มีมาตรการอะไรต่างๆมากมายนะคะจิ๊บจะขอเล่าให้ฟังแล้วกันค่ะว่ามาตรการสิ่งที่จิ๊บคิดว่ามันจะควบคุมการแพร่ระบาดได้ดีที่สุดเนี่ยจิ๊บขอเรียกว่าเป็น5สอละกันค่ะสอแรกเนี่ยก็คือเรื่องความสะอาดค่ะก็อย่างคอนโดจิ๊บเองหรือหลายๆคอนโดจะมีการทำความสะอาดในตัวลิฟต์ในทุกๆ15นาทีหรือทุก30นาทีอันนี้ก็แล้วแต่นโยบายของแต่ละที่นะคะอย่างของคอนโดจิ๊บเองเนี่ยเขาจะจัดให้มีการทำความสะอาดทุก15นาทีโดยการเช็ดแอลกอฮอล์นะคะหรือการพ่นฆ่าเชื้อโรคในส่วนที่จะมีจุดสัมผัสเช่นตัวประตูบานผลักนะคะประตูที่ต้องเข้ามาในเมนล็อบบี้อย่างเงี้ยค่ะก็จะมีการทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลาซึ่งตรงนี้จะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราเลี่ยงไม่ได้ที่ว่าเฮ้ยเราล้างแอลกอฮอล์มาแล้วนะคะแต่ต้องมีการจับลูกบิดประตูต้องมีการกดลิฟต์อันนี้ก็เป็นจุดที่เสี่ยงพอสมควรในการที่จะติดเชื้อค่ะ ตัวสอตัวต่อมาค่ะจิ๊บขอเรียกว่าส่วนกลางละกันค่ะในพื้นที่ส่วนกลางตัวนี้ค่ะหลายๆคอนโดมีการปิดการใช้ส่วนกลางแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสนะคะไม่ว่าจะเป็นซาวน่าไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำเพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะมีการคลีนนิ่งตลอดเวลาก็จริงหรือมีการที่ คนที่รู้สึกว่าปกติเนาะไม่มีป่วยไม่มีเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรไปใช้ส่วนกลางแต่สิ่งหนึ่งที่น่ากังวลในช่วงนี้ก็คือว่าโรค covid19 เนี่ยมันเป็นไวรัสที่ไม่ออกอาการบางครั้งคนหลายๆคนที่บอกว่าเฮ้ยสุขภาพแข็งแรงมักจะไม่ได้แสดงอาการอะไรพอไม่แสดงอาการอะไรแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องอย่าลืมเลยก็คือว่าเราเองเนี่ยเมื่อได้รับเชื้อมาแล้วเราไม่แสดงอาการเพราะเราแข็งแรงแต่เราสามารถเป็นพาหะที่นำไปติดคนอื่นได้ซึ่งอย่างที่เรารู้จักกันก็คือว่ามันจะเป็นช่วงเฟสที่3ที่คนติดต่อจากคนนะคะตรงนี้มันก็เลยทำให้เราต้องการดีกว่าแก้ก็คือปิดการใช้ส่วนกลางชั่วคราวเพื่อให้คนไม่เป็นพาหะซึ่งกันและกันนะคะ ตัวต่อมาค่ะตัวสอที่3นะคะคือเรื่องของการจัดสัดส่วนค่ะถึงแม้ว่าคอนโดนะคะเราจะอยู่กันแยกกันเป็นห้องๆนะคะหรือการที่เราปิดส่วนกลางไปแล้วเพื่อไม่ให้คนเนี่ยไปรวมตัวกันไม่ให้คนเนี่ยได้ไปใช้พื้นที่ส่วนกลางรวมกันแต่สิ่งหนึ่งที่จิ๊บเจอก็คือว่า พอเราอยู่ในบ้านเราไม่อยากออกไปทานอาหารข้างนอกสิ่งที่เกิดขึ้นคือเรามักจะสั่ง Grab สั่ง Food Panda นะคะหรือสั่งอาหาร Delivery มาที่คอนโดแล้วทำให้คนนอกที่จะเข้ามาอยู่ในคอนโดอะค่ะเข้ามานั่งรอที่ล็อบบี้บ้างหรือเข้ามาอยู่ที่ในโครงการซึ่งตรงนี้ค่ะถ้าเราไม่แบ่งสัดส่วนให้ชัดเจนนะคะว่าตรงนี้เป็นที่สำหรับการจัดส่งอาหาร Delivery นะคะทำให้คนนอกเข้ามานั่งปะปนอยู่กับคนข้างในที่มีการคลีนแล้วนะคะหรือมีการที่จะดูแลในเรื่องของความสะอาดแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้การควบคุมหรือการดูแลเนี่ยทำได้ยากเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการแบ่งสัดส่วนของคนด้านนอกที่ไม่ได้ผ่านการคัดกรองเนี่ย อย่างเช่นคนส่งอาหารเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยการ Delivery เนี่ยจิ๊บเห็นหลายๆคอนโดเลยคือแบบพี่ Grab พี่ Food Panda พี่GetLink อะไรทั้งหลายเนี่ยมาเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคอนโดไหนมีคนเยอะมีคน Delivery ของมาเยอะ การจัดสัดส่วนของคนนอกและคนอยู่ในคอนโดเนี่ยให้เป็นสัดส่วนมันก็จะควบคุมในเรื่องของความสะอาดหรือการดูแลรักษาเรื่องของการแพร่เชื้อได้เป็นอย่างดีค่ะตัวต่อมาค่ะสแกนค่ะการสแกนที่จิ๊บหมายถึงก็คือว่าคอนโดนะคะโดยคอนโดทั่วไปเนี่ยจะมีระบบ Security ในการเข้าตึกหลายๆแบบนะคะอย่างเช่นคีย์การ์ดก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จิ๊บรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างถ้าเกิดสมมติว่าอย่างตัวจิ๊บเองจะมี แอลกอฮอล์อยู่ตลอดเวลามันก็จะเช็ดแอลกอฮอล์ก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ตรงที่ว่าเราไปแตะลิฟต์แตะอะไรถ้าเราไม่ได้ไปจุดสัมผัสกับสิ่งอื่นที่เป็นคนสัมผัสมันก็ไม่น่ากลัวเพราะมันเป็นอุปกรณ์ธรรมดาแต่บางโครงการค่ะ ก็ใช้การสแกนนิ้วซึ่งการสแกนนิ้วเนี่ยแหละค่ะเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากเพราะถ้าสแกนนิ้วคนนั้นเขาเรียกว่าอะไรคะตรงนั้นมีเชื้อโรคสมมติว่าบางทีเราไปติดเชื้อโรคมาที่มือไม่ได้ล้างแอลกอฮอล์หรือไม่ได้ล้างมือนะคะแล้วใช้นิ้วไปสแกนมันก็สามารถเป็นจุดสัมผัสที่จะติดเชื้อโรคหรือติดไวรัสนะคะจากการสแกนนิ้วได้ง่ายมากๆเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้จิ๊บเห็นหลายๆที่ที่มีนโยบายในการใช้เป็นการสแกนนิ้วก็จะมีแอลกอฮอล์นะคะไว้คอยบริการนะคะในการที่จะต้องเช็ดมือล้างมือก่อนหรือเช็ดแอลกอฮอล์ก่อนที่จะมีการกดลิฟต์แล้วก็หลังจากที่เรากดสแกนลิฟต์แล้วเนี่ยเราก็ล้างแอลกอฮอล์อีกรอบนึงนะคะหรือบางครั้งนี่จิ๊บมีเห็นภาพที่ส่งต่อกันมาใน LINE นะคะ มีแม้กระทั่งไม้จิ้มฟันค่ะเอาไว้จิ้มลิฟต์ค่ะคือใช้แล้วทิ้งเหมือนไปกินแบบว่าเที่ยวตามงานวัดนะคะที่มีให้ชิมนู่นชิมนี่นะคะใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มเสร็จนะคะแล้วก็ทิ้งไปเลยตรงนี้ก็ตอนแรกก็มองว่ามันเป็นเรื่องขำๆนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วจิ๊บมองว่ามันก็ดีเหมือนกัน <laughs> เพราะลิฟต์ก็เป็นจุดค่อนข้างอันตรายมากๆในการที่จะคนจะไปสัมผัสนะคะ หรือในบางที่นะคะก็มีการควบคุมเรื่องการยืนในลิฟต์เลยคือปกติเราเข้าไปในลิฟต์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะ ยืนได้ประมาณถ้าลิฟต์เล็กหน่อยก็6คนถึง13คนนะคะถ้าใหญ่หน่อยแต่ตอนนี้ที่ภาพแชร์กันในโซเชียลนะคะก็เห็นเป็นการแบ่งตารางเนาะให้คนยืนในระยะที่ห่างกันพอสมควรมีการเว้นระยะนะคะเพื่อกรณีที่เกิดเราไม่ได้ใส่หน้ากากหรือถึงแม้จะใส่แล้วเนี่ยมีการจามนะคะแล้วมันจะเป็นละอองที่เป็นสารคัดหลั่งที่สามารถติดเชื้อกันได้เนี่ยก็ทำให้ป้องกันไว้เลยเพราะบางครั้งการจามเนี่ยเราก็ไม่สามารถควบคุมได้ใช่ไหมคะว่าอยู่ในลิฟต์เราไม่อยากจามเพราะฉะนั้น ก็จะเห็นหลายๆที่ค่ะเริ่มมีการแบ่งโซนในการยืนในลิฟต์แล้วนะคะซึ่งจิ๊บก็มองว่า กันไว้ดีกว่าแก้แต่ก่อนเราไปเบียดลิฟต์กันพอลิฟต์เปิดปุ๊บรีบเบียดเข้าไปนะคะแล้วก็ลุ้นตลอดเวลาว่าเราจะเป็นคนทำให้ลิฟต์ดังหรือเปล่าแต่ตอนนี้ทุกคนเริ่มรู้สึกว่าอยากจะให้ลิฟต์มันมีคนเข้าไปยืนอยู่ในนั้นให้น้อยที่สุดเพื่อจะลดการติดเชื้อระหว่างคนสู่คนนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับ สอเสือที่จิ๊บพูดถึงเลยก็คือเรื่องการสื่อสารค่ะ หลายๆคอนโดตอนนี้นะคะหรือแม้กระทั่งออฟฟิศหรือว่าสถานที่ต่างๆโดยเฉพาะธนาคารนะคะหรือร้านอาหารเองก็ตามเนี่ย มีคนที่เคยไปใช้บริการในช่วงก่อนหน้านี้นะคะแล้วเพิ่งตรวจพบว่าตัวเองได้ติดเชื้อโควิดแล้วนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือเรื่องของการสื่อสารค่ะเพราะว่าการสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญมากในการที่จะบอกให้คนที่อยู่ในบริเวณนั้นเวลานั้นที่คนที่ติดเชื้อไปใช้บริการเนี่ยได้รับรู้ว่าตัวเองก็มีความเสี่ยง คือณเวลานี้จิ๊บมองว่าการติดเชื้อเนี่ยมันแพร่กระจายอย่างรวดเร็วนะคะเหมือนติดจาก1 1ไป2 2ไป4 4ไป8หรือบางทีมันมากกว่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการแพร่เชื้อหรือแพร่กระจายเชื้อเนี่ย ถ้าเรายิ่งรู้ว่าเราเป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วเราระมัดระวังตัวเองเช่นใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาล้างมือตลอดเวลาทาเจลแอลกอฮอล์ตลอดเวลา ลดการไปในที่ที่มีคนเยอะหรือชุมชนแออัดหรือว่าที่ที่เสี่ยงต่อการติดโรคมันก็จะทำให้ทุกๆคนระมัดระวังตัวขอย้ำอีกครั้งว่าการติดเชื้อ นะคะ บางคนไม่แสดงอาการเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราป้องกันได้ก็คือว่าเราต้องระมัดระวังทั้งตัวเองและบุคคลอื่นนะคะเพราะว่าการสื่อสารเนี่ยแหละค่ะมันทำให้ทุกคนเนี่ยได้ ตระหนักนะคะและไม่ตื่นตระหนก ตอนนี้จิ๊บก็เห็นหลายๆคอนโดเองออกจดหมายชี้แจงมานะคะว่าที่ไหนติดแล้วบ้างนะคะมีคนที่กำลังไปตรวจแล้วบ้างหรือมีคนที่ตรวจแล้วนะแต่คัดกรองไปแล้วแล้วก็เหมือนอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วนะคะแล้วก็มีการสื่อสารในเรื่องของการป้องกันนะคะแล้วก็การรักษาตัวเองในช่วงที่เรากำลังสงสัยว่าเราจะติดเชื้ออยู่หรือเปล่านะคะสรุปแล้วนะคะ5ข้อหรือ5สอที่จิ๊บบอกในการที่จะทำให้เป็นมาตรการในการดูแลสำหรับที่อยู่อาศัยโดยเฉพาะคอนโดเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างปลอดภัยก็คือในเรื่องของความสะอาดนะคะส่วนกลางนะคะการแบ่งสัดส่วนนะคะการสแกนเข้าต่างๆเนี่ยควรจะลดจุดสัมผัสให้น้อยที่สุดแล้วก็ข้อสุดท้ายคือเรื่องของการสื่อสารค่ะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับ ทุกๆคนในการที่จะอยู่ในที่อาศัยโดยเฉพาะคอนโดหรือว่าใครที่ยังต้องไปทำงานที่ออฟฟิศนะคะก็ลองใช้ในเรื่องของวิธีการหรือมาตรการตรงนี้ ดูนะคะว่ามันจะช่วยในเราในการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อได้เป็นอย่างดีค่ะจิ๊บก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะยังไงพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe YouTube อสังหาเรื่องจิ๊บๆเพื่อไม่ให้พลาดในการติดตามค่ะสุดท้ายนี้ค่ะต้องบอกว่าวิกฤตนี้เราจะผ่านไปด้วยกันค่ะสู้ๆนะคะ